กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
ถึงแม้ว่ามนุษย์จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดบนโลกใบนี้ และโลกเราก้าวหน้าพัฒนาไปไกลมากแล้วก็ตาม แต่อย่าลืมว่ายังคงมีสัตว์ลึกลับที่อาศัยอยู่ในถิ่นที่ห่างไกลมนุษย์ โดยเราไม่อาจพิสูจน์ได้ถึงการมีตัวตนของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ได้เลย ลองดูกันครับ ว่าสัตว์ลึกลับเหล่านี้ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันบ้าง เริ่มกันด้วยสัตว์ประหลาดแห่งแม่น้ำ Hawkesbury ถูกค้นพบที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งว่ากันว่าดินแดนทางใต้อย่างประเทศออสเตรเลีย เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่บนทวีปดึกดำบรรพ์ ดังนั้นคงไม่แปลกหากจะเจอสัตว์ที่ดูเหมือนจะหลงมาจากยุคไดโนเสาร์ อย่างสัตว์ประหลาดแห่งแม่น้ำ Hawkesbury ที่มีรายงานผู้พบเห็นมากกว่า หนึ่งร้อย ราย ลักษณะของมันคล้ายไดโนเสาร์ หัวคล้ายงู ความยาวกว่า สามสิบห้า ฟุต ผู้พบเห็นส่วนใหญ่จะเห็นมันดำผุดดำว่ายอยู่กลางทะเลสาบ ขณะที่พวกเขากำลังตกปลาอยู่ ว่ากันว่ามันดูคล้ายกับ Plesiosaur ไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ ล้านปี และต่อมากับ Mongolian death worm สถานที่พบคือทะเลทรายโกบี ประเทศมองโกเลีย ลึกลงไปในทะเลทรายแห้งแล้งกันดารยังมีนักล่าอย่างหนอนหรือไส้เดือนยักษ์สีแดงเดือด เป็นสัตว์ที่อยู่ในตำนานของชาวมองโกเลียน ยาวประมาณ สองถึงห้า ฟุต กินสัตว์อื่นเป็นอาหารด้วยการพ่นพิษใส่เหยื่อ บางก็ว่ามันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ด้วย โผล่ขึ้นมาช่วงที่ฝนตกเท่านั้น ส่วนใหญ่คนที่พบมักจะเป็นชาวพื้นเมือง ในปีคศสองพันห้า ได้มีการจัดทำการสำรวจและศึกษาหนอนมรณะมองโกเลียอย่างจริงจัง แต่ก็ไม่พบหลักฐานของการมีตัวตนของมันอยู่ แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปว่าจะไม่มีผู้มันอยู่จริงในส่วนลึกของทะเลทรายโกบี ถัดมา Wendigo ถูกพบในแถบ Great Lakes region ประเทศอเมริกาและแคนาดา ซึ่ง Wendigo นั้นเป็นสัตว์ประหลาดตามความเชื่อของชนชาวพื้นเมืองหลายๆเผ่าในทวีปอเมริกาเหนือ ทั้งในแคนาดาและสหรัฐอเมริกา รูปร่างคล้ายมนุษย์กึ่งสัตว์ป่า แต่มีรูปร่างที่ผอมบางจนเห็นกระดูก เป็นปีศาจร้ายแห่งป่าที่เข้าสิงผู้คนให้กินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเป็นอาหาร ซึ่งในวิถีของอินเดียนแดงบางเผ่า มีลักษณะคล้ายกับ Wendigo อยู่เหมือนกัน บางก็ว่าตำนานนี้ถูกแต่งขึ้นเพื่อเตือนให้นักเดินป่าระวังภัยจากเผ่ากินคน แต่ตำนานนี้ก็มีมานานตั้งแต่ก่อนคนผิวขาวจะเข้ามายังแผ่นดินอเมริกา ฉะนั้นมันอาจจะมีอยู่จริงก็ได้ มาต่อกันด้วย Chupacabra สถานที่พบก็คือเปอร์โตริโก เม็กซิโก และแถบตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปอเมริกา ซึ่ง Chupacabra นี้เป็นสัตว์ที่ดูดเลือดแพะเป็นอาหาร มีผู้พบเห็นครั้งแรกในเปอร์โตริโก และยังคงมีผู้พบเห็นมันอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ลักษณะจะคล้ายๆสุนัขสูง สี่ถึงห้า ฟุต ดวงตาสีแดงก่ำ ทั้งนี้สัตว์ที่มันฆ่าเพื่อดูดเลือดเป็นอาหารยังรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านด้วย ทั้งแมวหมาไก่กระต่าย มีรายงานว่าเมืองคาโนวานัสในเปอร์โตริโกมีฟาร์มสัตว์เลี้ยงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งที่ถูก Chupacabra จู่โจม อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานอะไรเกี่ยวกับการพบเห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลย มีเพียงพยานบอกเล่าเหตุการณ์และซากสัตว์ที่ถูกดูดเลือดทิ้งไว้เท่านั้น มาต่อกันที่ Yeti สถานที่ค้นพบคือเทือกเขาหิมาลัยประเทศเนปาลและทิเบต Yeti เป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่สูงกว่า สอง เมตร รูปร่างกึ่งมนุษย์กึ่งลิงไม่มีหาง ขนสีน้ำตาลแดง เป็นสีขาวเมื่อถูกปกคลุมด้วยหิมะ มีนิสัยรักสงบ Yeti นั้นอยู่ในความเชื่อของชาวเชอร์ปามาช้านาน มีภาพฝาผนังในวัดลามะอายุกว่า สามร้อย ปีที่วาดรูป Yeti ไว้ด้วย รวมไปถึงมีสิ่งที่เชื่อว่าเป็นหนังศีรษะของ Yeti ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในวัดลามะแห่งหนึ่งในคุมจุง เมื่อชาวตะวันตกเริ่มเข้ามายังดินแดนแถบนี้ ก็เริ่มมีการตามล่าและค้นคว้าเกี่ยวกับ Yeti ซึ่งก็ได้ค้นพบว่าหลักฐานการมีอยู่ของ Yeti นั้นมากมาย ทั้งรอยเท้าขนมูล ซึ่งผู้พบเห็นส่วนมากก็เป็นนักปีนเขานั่นเอง ถัดมาก็คือ Bigfoot ซึ่งค้นพบในแถบอเมริกาเหนือ สัตว์ประหลาดลึกลับที่มีความคล้ายคลึงกับ Yeti มาก คือรูปร่างคล้ายมนุษย์ ลำตัวสูงใหญ่ พบในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ในทวีปอเมริกาเหนือ โดยเหตุการณ์แรกที่เริ่มมีการกล่าวถึงไอ้ตีนโตนี้ก็คือ ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ในเมืองจัสเปอร์ ประเทศแคนาดา มีการพบรอยเท้าบนหิมะ ซึ่งมีขนาดยาว สิบสี่ นิ้ว กว้าง แปด นิ้ว พบโดยเดวิดทอมสัน หลังจากนั้นก็มีผู้พบเห็นมันเรื่อยๆมา ซึ่งรายงานการพบบิ๊กฟุตมากที่สุดเกิดขึ้นที่เมืองลอนดอน รัฐโอไฮโอ มีผู้พบรอยเท้าบิ๊กฟุตถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รอย นับว่ามากที่สุดเท่าที่มีการบันทึกมา ซึ่งรอยเหล่านี้ได้ถูกหล่อปูนปลาสเตอร์ไว้ด้วย ต่อกันที่ Nessie แหล่งที่พบคือทะเลสาบล็อกเนส ประเทศสกอตแลนด์ สัตว์ประหลาดชื่อดังแห่งสกอตแลนด์ รูปร่างคล้ายไดโนเสาร์ Plesiosaurus ถูกค้นพบครั้งแรกในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยศัลยแพทย์รายหนึ่งสามารถถ่ายภาพของมันได้ นับจากนั้นมาก็มีผู้อ้างว่าได้เห็น Nessie กว่า สี่พัน ครั้ง โดยที่ทุกวันนี้เรื่องราวของ Nessie ก็ยังเป็นเรื่องลึกลับที่เป็นที่สนใจของคนทั้งโลก มีผู้ไปสำรวจและศึกษามากมาย แต่ก็ยังไม่เคยมีผู้ใดได้หลักฐานของ Nessie ที่หนักแน่นพอ อย่างไรก็ตามชื่อเสียงของ Nessie ก็สร้างรายได้ให้แก่รัฐบาลสกอตแลนด์และชุมชนใกล้เคียง เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาเพื่อหวังจะได้ยลโฉมของมัน ปัจจุบันมีบริษัทพนันประกาศมอบรางวัลจำนวน หนึ่ง ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท ให้คนที่หาหลักฐานได้ว่า Nessie มีอยู่จริง ต่อมาด้วยตัว Bunyip ซึ่งถูกพบตามหนองน้ำลำคลองในประเทศออสเตรเลีย ตัว Bunyip นี้เป็นสัตว์ตามตำนานของชนเผ่าอบอริจินประเทศออสเตรเลีย ซึ่งชื่อ Bunyip นั้นมีความหมายว่าปีศาจ มักอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำ มีลำตัวขนาดใหญ่สีดำ มีฟันเขี้ยวโค้งยาวแบบตัววอลรัส คอยดักจับสัตว์ที่มาดื่มน้ำ หรือผู้คนที่ไม่ระวังตัวเป็นเหยื่อ แต่ปัจจุบันนั้นก็เชื่อกันว่าเป็นคำบอกเล่าของคนโบราณเพื่อเตือนเด็กๆไม่ให้ไปเล่นตามหนองน้ำเสียมากกว่า เพราะเราก็รู้กันแล้วว่าที่ออสเตรเลียนั้นมีสถิติผู้คนถูกทำร้ายโดยจระเข้อยู่มากมาย และสุดท้าย Kraken ถูกค้นพบบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก สุดยอดสัตว์ยักษ์ในตำนานที่สร้างความหวาดหวั่นให้กับนักเดินเรือในอดีตมากที่สุด รูปร่างคล้ายหมึกกล้วย ลำตัวยาวกว่าเสากระโดงเรือ นิสัยดุร้ายโดยธรรมชาติ มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกที่นอร์เวย์ในหนังสือชื่อ The Natural History of Norway กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เท่าเกาะขนาดย่อมๆ ชอบจู่โจมเรือเดินมหาสมุทรโดยไม่ทันตั้งตัว และจมเรือได้ในเวลาไม่กี่นาที เรื่องราวของหมึกยักษ์ Kraken แม้จะฟังดูเหลือเชื่อ แต่กลับเป็นสัตว์ประหลาดเพียงชนิดเดียวที่มีมูลความจริงมากที่สุดในลิสต์สัตว์ประหลาดรอบโลกในครั้งนี้ นักชีววิทยาพบว่ามีปลาหมึกสายพันธุ์อากิเทอูทิสนั้นน่าจะใกล้เคียงกับตำนานหมึกปีศาจมาก แม้จะไม่ได้ตัวโตหรือตัวใหญ่ยักษ์เท่า แต่ด้วยความยาว สามสิบถึงสี่สิบ เมตร น้ำหนัก สองถึงสาม ตัน ฟันแหลมคมเป็นจะงอย และมีศัตรูตามธรรมชาติเป็นวาฬสเปิร์ม ซึ่งตามบันทึกนักเดินเรือหลายฉบับก็เขียนถึงการพบเห็นหมึกยักษ์ต่อสู้กับปลาวาฬอยู่บ่อยครั้ง ก็ทำให้เชื่อได้ว่ามันมีอยู่จริงๆ
ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปวิดีโอชิ้นนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ ขอบคุณครับ